สวัสดีค่ะผู้ปกครองเอ่อคลิปนี้ครูแอ๋วจะมาสาธิตวิการวิธีการฝึกน้อง ให้รู้จักการใส่กางเกงด้วยตัวเองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ผู้ปกครองใช้กางเกงที่เป็นหัวยางยืดนะคะ แต่ครูแอ๋ววันนี้มีเป็นกระโปรงสมมุติก่อนนะคะ ให้ ขั้นตอนแรกเลยก็คือให้รู้จักว่า ด้านนอก ด้านใน ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ให้น้องได้รู้จักว่าอันไหนเป็นอันไหนนะคะ หลังจากนั้นให้ผู้ผู้ปกครองจับน้องนั่งนะคะ จับน้องนั่งแล้วก็ จัดกางเกงให้ถูกด้านไว้นะคะ หลังจากนั้น จับมือน้องทั้งสองข้างให้จับที่ ขอบยางกางเกงนะคะ แล้วก็ให้น้องสอดขา เข้าไปในกางเกง ทีละข้างนะคะ แต่ก่อนเวลาก่อนที่เราจะ สอดขาเข้าไปเนี่ย ดึงหัวกางเกงให้กว้างที่สุดนะคะ พอให้น้องสอดขาเข้าไปแล้ว จากตอนแรกที่นั่งอยู่ใช่ไหมคะ ก็จับยืน จับยืนแล้วก็ จับมือน้องเนี่ย ให้จับที่ หัวกางเกง หัวยางยืดไว้ก่อนนะคะ จับที่หัวกางเกงไว้แล้วก็ให้น้องทำท่าดึงขึ้นมา โดยที่มือเราเนี่ยยังจับมือน้องอยู่ คือพาพาน้องทำก่อนนะคะ จับมือทำเลย พอพอน้องอดึงขึ้นมาถึงที่แล้วก็บอกว่านี่คือถูกต้องแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องบอกน้องด้วยนะคะ แต่ว่า ทั้งหมดคือผู้ปกครองไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่าอันนี้จะไม่มีถูกหรือว่าผิดนะคะ เพราะว่าในวัยนี้อาจจะ น้องน้องเอาจริงน้องไม่รู้หรอกค่ะว่าด้านหน้าด้านหลัง หรือว่าด้านนอกด้านในนะคะ ในในเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะยังใส่ถูกใส่ผิดอยู่ แต่ไม่เป็นไรคือเราต้องการที่จะฝึกน้องให้ เพื่อเป็นการประเมินพัฒนาการเฉยๆนะคะ แต่ถ้าน้องทำได้ก็คือจะดีมาก ผู้ปกครองก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ คือสอนจนจนน้องพอจะทำได้แล้วเราก็ค่อยส่งวิดีโอมาอีกทีนึง เดี๋ยวครูจะประเมินลงให้นะคะว่า ได้กี่คะแนน แต่ผู้ปกครองไม่ต้องซีเรียสค่ะ สวัสดีค่ะ